สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจ วันนี้เรามี ชุดข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมายอาญาที่เข้มข้นมากๆชุดหนึ่งมาคุยกันครับ เป็นเอกสารการสอนชุดวิชา กฎหมายอาญาภาคบทบัญญัติทั่วไป ความผิดและลหุโทษนะครับ รหัสวิชา 41216 ของมสธ โดยเฉพาะหน่วยที่ 10 หัวข้อหลักๆ เลยคือ ความผิดต่อชีวิตและร่างกายครับผม ว่ากันง่าย ๆ คือ เรื่องทำร้ายร่างกายกับเรื่องทำให้ตายนี่แหละ
ใช่ค่ะ เป็นกลุ่มความผิดที่ กระทบสิทธิพื้นฐานที่สุดของคนเราเลยนะคะ คือเรื่องความปลอดภัยในชีวิตร่างกาย กฎหมายเลยต้องคุ้มครองเข้มงวดเป็นพิเศษ การทำความเข้าใจหลักเกณฑ์ต่างๆ พวกองค์ประกอบความผิดนี่สำคัญมากค่ะ ไม่ใช่แค่กับนักกฎหมายนะ จริงๆ ทุกคนควรรู้ไว้บ้าง
ครับผม งั้นวันนี้เรามาลองไล่เรียงกันดูนะครับ สกัดเอาแก่นสำคัญสำคัญออกมา ว่ากฎหมายเขาแยกแยะยังไงนะ ความผิดพวกนี้มันต่างกันตรงไหน เจตนาผลลัพธ์ หรือสถานการณ์แปลกๆ มีอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ ลองดูหลักการกับตัวอย่างที่น่าสนใจจากในเอกสารกันค่ะ
โอเคครับ เริ่มที่กลุ่มแรกเลย ความผิดต่อชีวิตตามปอาญามาตรา 288 ถึง 294 ดูเหมือนแกนหลักในการแยกแยะในเอกสารนี้คือเรื่องเจตนาใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ หัวใจสำคัญเลยคือเจตนาของคนที่กระทำว่าตอนนั้นคิดอะไรต้องการอะไร เอกสารเขาชี้ให้เห็นความต่างหลักๆ คือระหว่าง 1 คือเจตนาฆ่าเลย อันนี้มาตรา 288 2 คือมีเจตนาแค่ทำร้าย แต่ผลมันเลยเถิดไปถึงตาย อันนี้มาตรา 290 แล้วก็ 3 คือประมาท ไม่ได้ตั้งใจอะไรเลย แต่ดันทำให้คนตาย อันนี้ 291 3 อย่างนี้โทษต่างกันเยอะเลยค่ะ
ครับ มาตรา 288 นี่คือเบสิกสุดเลยใช่ไหมครับ ฆ่าคนตายโดยเจตนา
ใช่ค่ะ เป็นฐานความผิดหลักเลย องค์ประกอบก็คือ มีการกระทำผู้กระทำมีเจตนาฆ่า แล้วก็มีคนตายเพราะการกระทำนั้น ทีนี้คำว่าเจตนาเนี่ยนะคะ ตามกฎหมายอาญามาตรา 59 มันมี 2 แบบ คือแบบแรกเจตนาประสงค์ต่อผล
อันนี้ชัดๆเลย คืออยากให้ตาย ตั้งใจให้ตาย
ใช่ค่ะ เช่นเอาปืนจ่อยยิง หรือ วางยาพิษ อันนี้ตรงไปตรงมาแต่มีอีกแบบที่ซับซ้อนขึ้นนิดนึง
อือฮึ
คือเจตนาเล็งเห็นผล
เล็งเห็นผล
ค่ะ คือไม่ได้อยากให้ตายโดยตรงหรอก แต่การกระทำของตัวเองเนี่ย มันเสี่ยงมาก รู้แน่ ๆ ว่าอาจจะทำให้คนตายได้ แต่ก็ยังทำ
อ๋อ ในเอกสารมีตัวอย่างไหมครับไอ้เล็งเห็นผลนี่มันเป็นยังไง
มีค่ะ มีอ้างอิงถึงฎีกา 56322544 เคสนี้น่าสนใจมาก คือจำเลยเขาใช้ปืนลูกซองยาวนะคะ ยิงหมาที่อยู่ใต้ถุนบ้าน
ปืนลูกซอง อาวุธร้ายแรงนะนั่น
ใช่ค่ะ ประเด็นคือตรงที่หมาอยู่เนี่ย มันใกล้กับที่ผู้เสียหายนั่งอยู่มาก ๆ เลย
อ้าว
แม้จำเลยจะบอกว่าตั้งใจยิงหมาไม่ได้จะยิงคน แต่ศาลมองว่าการใช้ปืนร้ายแรงแบบนั้น ยิงเข้าไปในที่ที่มีคนอยู่ใกล้ๆ คือมันคาดหมายได้อยู่แล้วว่ากระสุนมันอาจจะพลาดหรือแฉลบไปโดนคนตายได้
อืม เข้าใจแล้ว คือถึงจะบอกว่าเป้าหมายคือหมา แต่การกระทำมันเสี่ยงกับคนอื่นเกินไป
ถูกต้องค่ะ ศาลก็เลยมองว่าการกระทำโดยเจตนาฆ่า แต่เป็นแบบเล็งเห็นผลตามมาตรา 288
เคลียร์เลยครับ เรื่องเจตนาฆ่า ทีนี้แล้วถ้าเกิดว่าเจตนาตอนแรกมันไม่ใช่ฆ่าเลยแหละครับ กะว่าแค่จะสั่งสอนทำร้ายนิดหน่อย แต่เรื่องมันบานปลายมีคนตายขึ้นมา อันนี้กฎหมายมองยังไง
อันนี้ก็จะเข้าอีกมาตราค่ะ คือมาตรา 290 เป็นความผิดฐานทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย จุดสำคัญเลยคือเจตนาตอนลงมือ คือผู้กระทำเนี่ยมีเจตนาแค่จะทำร้าย ไม่ได้อยากให้ตาย ไม่ได้เล็งเห็นผลว่าจะตาย แต่ผลลัพธ์สุดท้ายคือตาย
อ๋อ ต่างกับ 288 ตรงเจตนาเริ่มต้น
ใช่ค่ะ โทษมันก็เลยเบากว่า 288 เพราะระดับเจตนามันต่างกัน
แต่ในทางปฏิบัตินี่การจะแยกแยะว่า ณ วินาทีนั้นคิดจะทำร้าย หรือคิดจะฆ่ากันแน่ โห คงดูยากเหมือนกันนะครับ
ยากค่ะ ศาลต้องดูพยานหลักฐานแวดล้อมทั้งหมดเลย อาวุธที่ใช้เป็นยังไง ลักษณะการทำร้าย บาดแผลอยู่ตรงไหนสำคัญไหม ความสัมพันธ์ของคู่กรณีเป็นยังไง เช่น ถ้าแค่ทะเลาะกันแล้วชกหน้าไปทีเดียว แต่อีกฝ่ายเกิดเซล้มหัวฟาดพื้นตายพอดี แบบนี้ศาลอาจจะมองว่าเจตนาแค่ทำร้ายก็เป็น 290 ไป
ครับผม แล้วถ้ามันแบบไม่มีเจตนาอะไรเลย ไม่ได้อยากฆ่า ไม่ได้อยากทำร้าย แต่การกระทำของเรา มันดันไปทำให้คนตายแบบนี้แหละครับ
อันนี้ก็จะไปอีกเรื่องเลยค่ะ คือเรื่องประมาทตามมาตรา 291 กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ประมาท
ค่ะคำว่าประมาทในกฎหมายก็คือทำอะไรโดยขาดความระมัดระวัง คือไม่ระวังเท่าที่คนทั่วไปในสถานการณ์แบบนั้นเขาควรจะระวังกัน ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดผลร้ายเลยนะคะ แต่เพราะความเผลอเรอความไม่รอบคอบของเรามันเลยเกิดเรื่องเศร้าขึ้น
ตัวอย่างคลาสสิกเลยก็คงอุบัติเหตุรถชน
ใช่เลยค่ะ เช่นขับรถเร็วในเขตชุมชน หรือว่าฝ่าไฟแดงแล้วไปชนคนเสียชีวิต แบบนี้คือไม่มีเจตนาทำร้ายหรือฆ่า แต่ประมาทขาดความระวัง โทษก็จะเบากว่าพวกมีเจตนาชัดๆ
เข้าใจครับ นอกจาก3มาตราหลักๆนี้ 288 290 291 เอกสารพูดถึงกรณีอื่นที่เกี่ยวกับความตายอีกไหมครับ
มีอีก 2 กรณีที่น่าสนใจค่ะ คือมาตรา 293 เป็นเรื่องการไปช่วยเหลือหรือไปยุยงส่งเสริมให้เด็กอายุไม่เกิน 16 หรือคนที่ ไม่สามารถตัดสินใจเองได้ ให้เขาฆ่าตัวตายหรือพยายามฆ่าตัวตาย อันนี้กฎหมายก็เข้ามาคุ้มครองคนกลุ่มเปราะบางเป็นพิเศษ กับอีกอันคือมาตรา 294 เรื่องการชุลมุนต่อสู้
อ๋อ เหตุการณ์รุมตีกันใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นค่ะ คือมีคนตั้งแต่ 3 คนขึ้นไป ตะลุมบอนกัน แล้วเกิดมีคนตายในวงนั้น แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนลงมือจริง ๆ ที่ทำให้ตาย กฎหมายบอกว่าคนที่เข้าไปร่วมชุลมุนทุกคนอาจมีความผิด เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าเฮ้ยฉันพยายามห้ามแล้วนะ หรือฉันไม่ได้เข้าไปรุมทำร้ายเขาเลย
อ๋อ มันเป็นบทบัญญัติที่มาแก้ปัญหาเวลาเหตุการณ์มันวุ่นวาย พิสูจน์ยากว่าใครทำอะไรกันแน่
ใช่ค่ะ เพราะบางทีมันหาคนทำจริง ๆ ไม่ได้ แต่การร่วมกันก่อเหตุมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดผลร้ายขึ้นมา
โอเคครับ พอเห็นภาพรวมเรื่องความผิดต่อชีวิตแล้ว ทีนี้มาดูอีกกลุ่มเรื่องความผิดต่อร่างกายบ้าง อันนี้อยู่ในมาตรา 295 ถึง 300 โครงสร้างดูคล้ายๆกันเลยนะครับ มีเรื่องเจตนาประมาทเหมือนกัน
หลักการพื้นฐานคล้ายกันมากค่ะ เริ่มที่ฐานความผิดทั่วไปก่อนเลย คือมาตรา 295 การทำร้ายร่างกายทำให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ อันนี้คือเบสิกของการทำร้ายโดยเจตนา
คำว่าอันตรายแก่กายหรือจิตใจนี่มันกว้างแค่ไหนครับ แค่ฟกช้ำนิดหน่อยถือว่าเข้าข่ายไหม
อันตรายแก่กายนี่คือรวมหมดเลยค่ะ บาดเจ็บทางร่างกายไม่ว่าจะเล็กน้อย ช้ำๆถลอกถลอกหรือหนักกว่านั้น ส่วนอันตรายแก่จิตใจก็คือผลกระทบทางจิตใจที่เกิดจากการกระทำนั้น แต่สำคัญคือความรุนแรงตาม 295 เนี่ย มันต้องยังไม่ถึงขั้นที่กฎหมายเรียกว่า อันตรายสาหัสนะคะ ซึ่งอันนั้นจะมีนิยามต่างหากในมาตรา 297
อ๋อ มีแบ่งเลเวลความรุนแรง แล้วไออันตรายสาหัสตามมาตรา 297 เนี่ย มันต้องขนาดไหนถึงจะเรียกว่าสาหัสครับ
มาตรา 297 นี่ระบุไว้ละเอียดเลยค่ะ มี 8 อย่าง 8 อนุมาตรา เอกสารเขาก็แจกแจงไว้ชัดเจน ลองจัดกลุ่มง่ายๆนะคะ กลุ่มแรกก็พวกสูญเสียอวัยวะหรือประสาทสัมผัสสำคัญ เช่นทำให้ตาบอด หูหนวก ลิ้นขาด เสียอวัยวะสืบพันธุ์หรือเสียแขนขามือเท้านิ้วอะไรพวกนี้ค่ะ
อือหือ คือเสียการทำงานหรือตัวอวัยวะไปเลย
ใช่ค่ะ กลุ่มที่ 2 จะเกี่ยวกับรูปลักษณ์ หรือความสามารถในการสืบพันธุ์หรือสภาพจิต เช่นทำให้หน้าเสียโฉมแบบติดตัวไปเลย หรือทำให้แท้งลูก หรือทำให้จิตพิการแบบติดตัว
ครับ แล้วกลุ่มที่ 3
กลุ่มที่ 3 เป็นเรื่องความพิการหรือการเจ็บป่วยเรื้อรังค่ะ เช่นทำให้ทุพพลภาพ หรือป่วยเจ็บเรื้อรัง อาจจะตลอดชีวิตหรือไม่ตลอดชีวิตก็ได้ แต่ถ้าป่วยเจ็บหนักๆ เกิน 20 วัน หรือทำงานปกติไม่ได้เกิน 20 วัน อันนี้ก็ถือว่าสาหัสแล้วเหมือนกัน
โห ละเอียดจริง ๆ ครับ แสดงว่าถ้าทำร้ายเขา แล้วผลมันไปเข้าข้อใดข้อหนึ่งใน 8 อย่างนี้ โทษก็จะหนักขึ้นกว่า 295 เยอะเลย
ถูกต้องค่ะ โทษตาม 297 หนักกว่า 295 มาก เพราะผลมันร้ายแรงกว่า แต่จุดเริ่มต้นยังเหมือนกันนะคะ คือต้องมีเจตนาทำร้ายเป็นพื้นฐาน ถึงแม้ว่าตอนแรกอาจจะไม่ได้ตั้งใจให้สาหัสขนาดนั้น แต่ถ้าผลสุดท้ายมันเข้าข่ายสาหัสตามกฎหมาย ก็ต้องรับผิดตาม 297 ค่ะ
เข้าใจความเชื่อมโยงแล้วครับ เจตนาทำร้ายบวกกับผลลัพธ์ที่เกิดจริง แล้วนอกจากทำร้ายธรรมดา ม 255 กับทำร้ายสาหัส ม 297 มีแบบอื่นอีกไหมครับ เกี่ยวกับร่างกาย
ตั้งใจทำร้าย แต่ดันประมาทจนเขาเจ็บสาหัสตาม 8 อย่างนั้น แล้วก็มีเรื่องชุลมุนต่อสู้จนมีคนเจ็บสาหัส อันนี้มาตรา 299 หลักการก็คล้ายๆ มาตรา 294 กรณีตาย คือหาคนทำจริง ๆ ไม่ได้ แต่คนร่วมชุลมุนอาจต้องรับผิดเหมือนกัน
พอฟังมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตหรือร่างกาย จุดที่ดูจะเป็นแกนกลางเป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลยในการแยกแยะว่าผิดฐานไหน โทษหนักเบาแค่ไหน ก็คือเรื่องเจตนาของคนทำณตอนนั้นจริง
เป็นปัจจัยชี้ขาดเลยค่ะ เวลาจะวินิจฉัยความผิดกลุ่มนี้ต้องเริ่มจากดูเจตนาภายในของผู้กระทำก่อน ว่าตอนนั้นน่ะคิดจะแค่ทำร้ายก็ไป 290 295 297 หรือคิดจะฆ่าเลยก็ 288 หรือว่าไม่ได้มีเจตนาอะไรเลย แต่เกิดจากความประมาทก็ 291 300 ซึ่งศาลท่านก็ต้องดูจากพยานหลักฐานแวดล้อมอื่น ๆ ประกอบกันไปค่ะ อย่างรอบคอบเลย
ๆ ครับ แล้วนอกจากเจตนาข้างในแล้ว ไอ้ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ข้างนอก ก็เป็นอีกส่วนสำคัญที่มากำหนดฐานความผิดด้วยใช่ไหมครับ ว่าสุดท้ายแล้ว ตายม 288 290 291 294 หรือแค่เจ็บม 295 หรือเจ็บสาหัสม 297 299 300
ถูกต้องค่ะ ต้องดูทั้งเจตนาภายในกับผลลัพธ์ภายนอกประกอบกัน ส่วนพวกกรณีพิเศษอย่างชุลมุนต่อสู้ม 294 299 อันนั้นก็เป็นบทบัญญัติที่กฎหมายเขาสร้างมารองรับสถานการณ์ที่มันพิสูจน์ยากในทางปฏิบัติ แต่ผลร้ายมันเกิดขึ้นแล้ว
ครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกกันพอสมควรเลยนะครับ ภาพรวมความผิดต่อชีวิต ร่างกายตามปอาญา จากเอกสารของมสท หน่วยที่ 10ทำให้เห็นโครงสร้างความเชื่อมโยง โดยเฉพาะการแยกแยะระหว่างเจตนาแบบต่างๆ คือเจตนาฆ่า เจตนาทำร้าย กับเรื่องประมาท แล้วก็ผลลัพธ์ที่ตามมา
ค่ะ เป็นพื้นฐานกฎหมายอาญาที่แม้จะซับซ้อนแต่ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะมันคือการวางกรอบกติกา คุ้มครองสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ชีวิตร่างกายของคนในสังคมเรา การเข้าใจหลักการพวกนี้ให้ถูกต้อง มันจึงจำเป็นต่อกระบวนการยุติธรรม เพื่อให้การใช้กฎหมายมันเป็นไปอย่างเป็นธรรมที่สุดค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ ก่อนจะจากกันวันนี้มีประเด็นหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในหัว ชวนให้คิดต่อเหมือนกันครับ คือจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย จะเห็นว่าการพิสูจน์เจตนา ไอ้สภาวะในใจของคนทำนะตอนนั้นน่ะ มันคือหัวใจสำคัญเลย แต่ในโลกจริง ๆ เนี่ย การจะหาหลักฐานมายืนยันในชัดๆว่า เฮ้ยตอนนั้นเขาคิดจะแค่ทำร้าย หรือตั้งใจจะฆ่า หรือมันเป็นแค่ประมาทกันแน่ โอ้โห มันน่าจะท้าทายมากๆเลยนะครับ ในทางปฏิบัติในกระบวนการยุติธรรมจริง ๆ การจะค้นหาความจริงตรงนี้ให้ได้ คงต้องอาศัยการพิจารณาที่รอบด้านลึกซึ้งมากๆ ฝากไว้ให้คิดกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ